ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง วิศวกรกว่า ห้าร้อย คนจากเซี่ยงไฮ้และทั่วประเทศจีน เดินทางสู่เมืองหลิวโจวด้วยวิสัยทัศน์เดียวกัน จากการพัฒนาสร้างรถตักล้อยางคันแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า LiuGong ได้เติบโตสู่บริษัทผู้จำหน่ายเครื่องจักรก่อสร้างครบวงจรระดับโลก ด้วยศูนย์วิจัยและพัฒนา ห้า แห่งทั่วโลก สามสิบเอ็ด สำนักงานในหลากหลายประเทศ โรงงานผลิต ยี่สิบ แห่ง และพนักงานกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน LiuGong ยืนหยัดแข่งขันในเวทีโลก และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง จากความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ได้ผลักดันให้ LiuGong ก้าวสู่องค์กรชั้นนำในอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลหนักก่อสร้างระดับโลก ด้วยเครือข่ายทั่วโลก เครื่องจักร LiuGong มีการจำหน่ายกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ ในหลายภูมิภาค นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เรายึดถือพันธกิจ Shaping the Future Together ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปี LiuGong ได้ดำเนินตามแนวทางของประเทศ ในการพัฒนาจากองค์กรภายในประเทศจีน สู่ระดับนานาชาติ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา บริษัทประสบความสำเร็จในการเข้าร่วมแผนการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจของประเทศจีน ด้วยการสนับสนุนจากเขตปกครองตนเอง กวางสี่จ้วง และเมืองหลิวโจว ปัจจุบัน LiuGong เป็นหนึ่งในบริษัทเครื่องจักรกลหนักสัญชาติจีน ที่เติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจ ห้า ปี ฉบับที่ สิบสาม ของจีน ด้วยอัตราการเติบโตเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบแปด ต่อปี เรามุ่งมั่นดำเนินงานตามกลยุทธ์ Total Globalization Total Solutions Total Intelligence LiuGong เสาะหาเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ พลังงานสะอาด Big Data และระบบโครงข่ายวิเคราะห์ขั้นสูง การเข้าแข่งขันในระดับนานาชาติ และตลาดภายในประเทศ ไม่เพียงทำให้ LiuGong พัฒนาสู่การเป็นผู้นำด้านเครื่องจักรก่อสร้างของโลก แต่ยังร่วมรังสรรค์อนาคตที่ดีกว่าของโลกอีกด้วย